สวัสดีค่ะมาพบกับแม่ตุ่มบ้านสวนค่ะ วันนี้แม่ตุ่มสิพาไปหาหมากไม้กินค่ะทุกคน สวนพ่อบ้านเพิ่นมาหาหมากไม้บ้านป้ากินค่ะ หน้านี่ถ้าหมากไม้บ้านป้าเขาก็สิหนามเล็บแมวเนาะ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยค่ะช่วงเกี่ยวเขา หนามเล็บแมวมันก็สิเริ่มสุกแล้วค่ะ นี่จำภาพเก่าได้บ่ค่ะแต่ก่อนนี่น้ำเต็มที่ตอนที่พายุมาน่ะค่ะ ตอนนี้ยุบหมดแล้วค่ะ เข้าสู่สภาพเดิม
ฝั่งนี้
ฟังนั่น เพิ่นกัดเฮ็ดดำนาเด้อจ้ะแต่ว่า น้ำมันขังคือไปเบิดแล้วค่ะ นาตรงนี้
ตรงนี้ไม่ได้แต่ว่าข้างบนได้
แต่ แม่นข้างบนได้อยู่ ไปหามาน้ำเล็บแมวกินกันค่ะ แม่ตุ่มเห็นต้นมันอยู่น่ะแถว เขตแดนนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาย่างไปเบิ่งกันเลยค่ะ ตอนนั้นน้ำลวดคูลวดคันตรงนี้เต็ม โอ้ผักบุ้ง ผัก ปกติถ้าน้ำบ่ขังนี่ผักบุ้งก็จะเต็มทุ่งนาแล้วจ้ะ ผักบุ้งผักยอดแดงเนาะจิ้มตำส้ม ตอนนี้น้ำมันไหลเลย ผักบุ้งบ้านมี ม้ามองหนีลมเย็นดีขนาดเลย กล้วยแก้แล้วค่ะทุกคน กล้วยน้ำว่าอยู่นี่นะ อีหยังก็ขายบ่ได้ ถ้าแม่ตุ้มอยู่สัตหีบวีซ้ำนี่บ่ต่ำก็40ค่ะกล้วยน้ำว่า
แล้วก็ส่ง พ่อ
ซ่อมแล้วมั้ง พังเลยค่ะฝายน้ำล้น ช่วงน้ำมาแห้งๆ ย่างไปเบิ่งน้ำเล็บแมวเขาดีกว่า ของสิได้กิน อันนี้มันเป็น ท่อน้ำของ โรงงานนะคะโรงงานแป้งมันเพิ่นมาขออาศัย ผ่านไป นี่จ้าทุกคน บักน้ำเล็บแมว แตะกอนอยู่สมัยแม่ตุ้มแตะกอนมีน้าอยู่ไกลๆอะค่ะน้ำทางน่ะบักน้ำเล็บแมวเต็มเลย เมื่อที่นี่พอขายน้าหมองคุณแล้วก็ดีมามีต้นบักน้ำเล็บแมวอยู่นี่ค่ะ ต้นนี่หวานค่ะย้ายว่าไปทางใดเนาะ ปะออกทางนี้เลยก็ได้ พามาหาผลไม้ป่ากินค่ะ โอ้ยหนาม เนี่ยค่ะทุกคนบักหนามเล็บแมว โอ้ยดกแต่บ่ทันแก่ บ่ทันสุก โอ้ยหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ดีค่ะ ดกขนาดเลย หน่วยบักหนามเล็บแมวผลไม้บ้านนอก สมัยเป็นเด็กน้อยนะมากหลาย นี่จ้ะ ย่างดกเลย อีกจัก2 อาทิตย์ก็ค่อยมาเบิ่งไหมเนาะ คือที่สุกแล้วล่ะคัน2 อาทิตย์อะ เนี่ยค่ะ ย่างหลายเลย เนี่ยจ้า ผู้ใดรู้จักบักหนามเล็บแมวเนี่ยพอค่ะ ทางบ้านเอิ้นอีหยังกันเนาะบ้านแม่ตุ๋มเอิ้นแบบนี้แหละค่ะเอิ้นบักหนามเล็บแมว เดี๋ยว2 อาทิตย์แม่ตุ๋มพามาเก็บไปกินค่ะ เบิ่งหน่วยดิบมันไปก่อนเนาะ คลิปนี้แม่ตุ๋มกะลาไปก่อนเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ